ผัดหมี่ของเฮาก็เสร็จแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวไทยในUKเจ้า วันนี้มีผัดหมี่ ผัดหมี่ แต่ว่าเฮาจะทำน้ำผัดไทย ต๋อนนี้เส้นผัดไทยหายากอะเจ้า จะมีเส้นหมี่แตนนะคะ มาดูกั๋นเลยเจ้า วิธีทำน้ำผัดไทยอย่างใด ง่ายๆ เจ้า มาดูเครื่องปรุงกั๋นก่อนเลยเจ้า เส้นหมี่ หอมแดง น้ำต๋าลปี๊บ ไข่ไก่เจ้า ตั๋วนี้ก็จะเป๋นหมูสับ วันนี้ผัดใส่หมูสับเจ้า ผงชูรสนิดหน่อย ตั๋วนี้พริก พริกเจ้า พริกแห้ง เอาเม็ดออกเสร็จแล้ว เอาไปแจ่น้ำ แล้วก็ปั่น ใผบ่มีเครื่องปั่นก็ต๋ำได้นะเจ้า ต๋ำแล้วก็มาละลายน้ำ เดี๋ยวเฮาจะทำน้ำผัดไทย โอเคค่ะ มาลงมือทำกั๋นเลยเจ้า ลืมบ่ได้เจ้า น้ำมะขามเปียก พริกตี้เฮาปั่นไว้เจ้า เข้มข้นขนาด ใส่พริกตี้เฮาปั่นเรียบร้อยแล้วเจ้า น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนี่ใจ๊แบบเข้มข้นเลยนะเจ้า น้ำต๋าลปี๊บ ใส่ร็อกชูการ์เข้าไปตวยเจ้า น้ำต๋าลกรวด น่าจะได้เจ้า ข้นได้ตี้แล้วค่ะ ประมาณนี้ น้ำมันไปนิดหน่อยเจ้า อาจจะฮ้อนแล้วนะ ใส่หมูสับเข้าไป เคี่ยวหมูไปข้างๆ ใส่ไข่ จากนั้นก็ตามด้วยเส้น มาแล้วเจ้า พระเอกมาแล้ว น้ำซอสตี้เฮาทำไว้เจ้า ใส่ลงไป ตามใจชอบแล้วค่ะ เจ้า กั๋วจะเก็ม สามแม่ครัว ซีซันนิ่งซอสก็จะเป๋นฝาเขียวเจ้า ผักเจ้า มีถั่วงอกก็ใส่ถั่วงอก บ่มีก็ใจ๊ลีกหรือว่าใจ๊กะหล่ำธรรมดาในตู้เย็น มีหยังก็ใส่เข้าไปเจ้า เพิ่มสีสันนะเจ้า มะเขือส้ม ใส่มันไปนิดหน่อยเจ้า คือไข่ อันนี้เฮาจะหื้อมันเห็นเนื้อไข่ชัดๆ ใส่แล้วเจ้า ผัดหมี่ของเฮาก็เสร็จแล้วเจ้า เฮาจะมาจิ้มกั๋นเนาะ ผัดหมี่เจ้า น้ำซอสทำเอง เข้มข้นมาก เฮาบ่ต้องปรุงเพิ่มเลย มาแล้ว หยุดบ่ได้ แล้วหยุดบ่ได้ ลาไปก่อนแล้วเจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย